นักโทษก้มศีรษะลง บอกให้ไปก็ต้องไปเดี๋ยวนี้ ไปและอย่าหันหลังกลับ ชายหัวขาดคนนี้ชื่อลู เชงเขามีครอบครัวที่มีความสุขแล้ว มีภรรยาและลูกสาว โดยบังเอิญทำให้บ้านแตกสาแหรกขาด ภรรยาเสียชีวิตอย่างอนาถที่บ้านศพไม่ได้ถูกฝัง เด็กผู้หญิงยังกลายเป็นเด็กกำพร้า ครอบครัวของลูทอนฝึกฝนวิชาแพทย์มาหลายชั่วอายุคน เพื่อปรับปรุงการดำเนินธุรกิจ เขาตัดสินใจไปที่เมืองหลวงของจังหวัดหลีกหนีจากโลกของตัวเองก่อนจากไปหลิวเฉิงสัญญากับภรรยาว่าหากล้มเหลวในสามปีเขาจะกลับบ้านไปทำนา แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าทันทีที่เขาจากไปภรรยาของเขาล้มป่วย หลังจากที่หลิวเฉิงมาถึงเมืองหลวงแล้ว ไม่ทำให้สาวกผิดหวังอย่างแน่นอน ในสี่ปีได้กลายเป็นผู้จำหน่ายยารายใหญ่ที่สุด แต่ตอนนี้ภรรยาได้ส่งจดหมายถึง ทุกบรรทัดขอให้คุณกลับบ้านเร็วๆนี้เขารู้ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในบ้าน ไม่งั้นมีคงไม่กระเฮี้ยนกระหือขนาดนี้แน่ๆ ฉันหายไปสี่ปีตอนนี้ฉันควรกลับบ้านจริงๆ หนึ่งวันก่อนออกเดินทาง เขาไปหาเตียวมีผู้หญิงที่ช่วยเขามากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บอกลาครั้งสุดท้าย จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ลูทองประสบความสำเร็จมากมาย เขาไม่เคยละทิ้งภรรยาของเขาอย่างไร้ยางอาย เมื่อเตียวเหมยได้ยินว่าคนที่เธอรักกำลังจะจากไป รู้สึกสูญเสียอย่างมาก เป็นผลให้ระหว่างทางลูทองกลับบ้าน ทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าไฟในโรงงานผลิตยาของเขายังคงเปิดอยู่ ทิวมายังคงต้องการที่จะสานต่อความสัมพันธ์ แต่ไม่เคยคิดว่าเมื่อเข้าไปแล้ว เห็นพี่ชายที่แสนดีของลูเชงลาวที่อยู่ ถือขวดน้ำมันกำลังจะจุดไฟเผาสถานที่นี้ ลาวทู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแนะนำ นายหญิงฉันอยากให้เราสองคนทำงานร่วมกัน เรามีเป้าหมายเดียวกัน ไม่นานโรงงานผลิตยาก็เกิดไฟไหม้ คนงานพยายามช่วยคนจากไฟ ขณะที่พวกเขาหนีไปพร้อมกับสมุนไพร เพิ่งค้นพบว่าประตูใหญ่ล็อกอยู่ ในเวลานี้หลิวเฉิงรีบไป แต่มันสายเกินไป เนื่องจากเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ทุกคนถูกไฟคลอกตายในโรงนา หลิวเฉิงเตรียมสอบปากคำตำรวจ บางคนถือไว้กลายเป็นว่าไอ้เหล่าตู่ทั้งขโมยทั้งร้องลั่นหมู่บ้าน ฉันไม่รู้ว่าทำไมเจ้านายของฉันถึงทำอย่างนั้น เขาจุดไฟที่นั่น จะเห็นได้ว่าเหล่าทูติดสินบนผู้คนมากมาย ลูชิงถูกจำคุกเช่นกัน แต่เขาซื่อสัตย์และใจดี มักรักษาพยาบาลฟรี ผู้คุมเคยได้รับความช่วยเหลือจากเขาครั้งหนึ่ง หลิวเฉิงดูเหมือนจะคว้าหญ้าช่วยชีวิตและต้องการออกไป แต่เขาเป็นพัสดีตัวน้อย โดยทั่วไปไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้หลิวเฉิงเสียชีวิตนั้นไม่คาดคิด พี่ชายที่ดียังคงเปิดศาลกำหนดให้เขาเป็นผู้วางเพลิง องครักษ์ที่คุ้มกันหลูทอนได้โทรหา เอ คิว เพื่อนทนายความของเขา มาเรียกร้องแทนคุณ แต่เธอยังรับผิดชอบเฉพาะกรณีเช่นการสูญเสียไก่และสุนัขเท่านั้น อย่างไรก็ตามครั้งแรกที่จัดการคดีใหญ่เช่นนี้ เอ คิว ยังคงกระตือรือร้นอย่างมาก แต่เมื่อเธอมาหาเพื่อนของหลู เชง โดยไม่คาดคิดทั้งหมดถูกซื้อโดยลาวตู่ เซียวไมคนเดียวที่สามารถเป็นพยานได้ก็หายไปเช่นกัน เป็นผลให้ลูชิงถูกตัดสินประหารชีวิตในการพิจารณาคดีครั้งที่สอง แต่อาเกียวยังต้องการพลิกคดี โดยไม่คาดคิดทิวเมซึ่งหายตัวไปมาหาเธอในคืนนั้น เธอบอกเอคิวว่าลูชิงเป็นผู้บริสุทธิ์ ฆาตกรตัวจริงที่เธอเห็นกับตาคือลาวทู นี้เป็นเรื่องดีที่เขากลับมา คราวนี้เธอมาฉันช่วย แต่ทันใดนั้นทิวไมก็หายตัวไป อย่างไรก็ตามในวันรุ่งขึ้น เมื่อนางกำลังจะพูดเรื่องนี้กับหลิวเฉิง ตกลงไปในหลุมลึกโดยไม่ทราบสาเหตุ โคม่าหมดสติไปเจ็ด วัน เมื่อเธอตื่นขึ้นเธอรู้ว่าลูชิงมาถึงสถานที่ประหารแล้ว ก่อนการประหารชีวิต ผู้คุมหนุ่มกล่าวอย่างเคร่งขรึม หากคุณยังต้องการพบครอบครัวของคุณอีกครั้ง จากนั้นอย่าลืมตั้งใจฟังทุกคำที่เพชฌฆาตพูด หลังจากนั้นไม่นานลูทอนก็ถูกนำตัวไปประหารชีวิต นั่นคือฉากเปิด นักโทษก้มศีรษะลง ทินนำลูทอนคุกเข่าต่อหน้าบ้านเกิดของเขาในฉางโจว บ้านตระกูลลูกลิ่นดอกอบเชยลองบิน แทรนเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าลองบิน แทรนบ้านของตระกูลลูกลิ่นของดอกอบเชย ฉันบอกให้ไปคุณต้องไปเดี๋ยวนี้ ไปและอย่าหันหลังกลับไป ในเวลานี้เพชฌฆาตตลดมีดลงหลิวเฉิงยืนขึ้นและวิ่งเหมือนบินไปข้างหน้า โดยไม่รู้ตัวเลยว่าฉันล้มหัวฟาดพื้น เขาวิ่งตามลำแสงที่อยู่ตรงหน้าเขา ผลลัพธ์คือวิ่งไปที่ป่าทึบ เมื่อคุณไม่รู้จะทำอย่างไร ทันใดนั้นเอคิวก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขา บันทึกเป็น ยังมีหน้ามาพบฉันอีกเหรือ ฉันก็ไม่มีทางอื่นเช่นกัน ฉันต้องการไปศาลด้วย แต่ฉันเกือบตาย เธอไม่ต้องการช่วยฉันเลย ถ้าฉันไม่ช่วยคุณตอนนี้คุณกลายเป็นผีไปแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองก็มาถึงบ้านเกิดของหลิวเฉิงทางน้ำ แต่พอฉันเข้าไปในบ้าน ทันใดนั้นบรรยากาศก็น่าขนลุกอย่างยิ่ง บอกให้ไปก็ต้องไปเดี๋ยวนี้ ไปและอย่าหันหลังกลับ ชายคนนั้นวิ่งไล่ตามแสงอย่างหมดหวัง แต่มาถึงป่าทึบ ที่นี่เขายังได้พบกับเอ คีอู ดังนั้นทั้งสองจึงไปที่บ้านเกิดของลูชิงด้วยกัน แต่ทันทีที่ฉันเข้าเมือง บนพื้นเต็มไปด้วยเทียนและตุ๊กตากระดาษขนาดเล็ก บรรยากาศที่นี่น่ากลัวมาก ทำไมบ้านเกิดของคุณถึงแปลก เพิ่งบังเอิญเรียนหวูหลัน เมื่อทั้งสองมาถึงหน้าบ้านของลู เชง บ้านเก่าตอนนี้ทรุดโทรม แต่เขาไม่คาดคิดว่าเมื่อเขาเข้าไปในบ้านก็ยิ่งยุ่งเหยิง คานถูกปกคลุมด้วยใยแมงมุม เงินกระดาษกระจายอยู่ทุกที่ ดูเหมือนจะมี ในเวลานี้ในระยะไกลเพลงพื้นบ้านที่คุ้นเคยของลูทอนก็ดังขึ้น ตามเพลงพวกเขาพบว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆซ่อนตัวอยู่ที่โต๊ะ เห็ดหลินจือ คุณคือหลินจือ ไม่ต้องกลัวฉันอยู่นี่ พ่อ แม่ของฉันอยู่ที่ไหน เป็นผลให้เมื่อหันศีรษะภรรยาของเขาผอมเหมือนไม้เท้า ไม่ใช่ร่างมนุษย์อีกต่อไป กลายเป็นว่าเป็นเกมของลาวตู่ทั้งหมด เขาไม่เพียงแค่แลกเปลี่ยนจดหมายที่ลูชิงส่งถึงบ้านเท่านั้น นอกจากนี้เขายังแก้ไขเนื้อหาเพื่อบอกว่าลูชิงล้มเหลว เป็นหนี้จำนวนมากและส่งมันกลับบ้านให้ภรรยาของเขา ลาวทูใช้ประโยชน์จากเล่ห์เหลี่ยมนี้ ปล้นทรัพย์สินทั้งหมดของลู ทอน ภรรยาของเขาก็ขายของมีค่าทั้งหมดในบ้านด้วย เหลือเพียงบ้านหลังนี้ สิ่งเดียวที่ปลอบใจคือลูกสาวของเขาสบายดี ช่วยพ่อหน่อยพ่อมาเร็ว ใครดับเทียนของฉัน มีอะไรผิดปกติลินชี คุณกำลังมีฝันร้าย เอคิอูอยากรู้อยากเห็นมาก ทำไมลินชียืนยันที่จะจุดเทียนเพื่อเข้านอน ลูทอนอธิบายว่า มันน่าอายมาก เมื่อลินชีเกิดได้ไม่ถึงเดือน ปอดอ่อนแอตั้งแต่เด็กไอบ่อย ต้องจุดเทียนกับแป้งล้างเท้าอีกหน่อย ถึงจะเข้านอนได้ แต่ในเวลานี้ทิ้งโบเพชฌฆาตของลูทอนมาหาเขา ลินชีนั้นป้องกันได้ดีมาก หลังจากที่ชายคนนั้นตามหาลูเชงก็ไร้ผล ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากให้ที่อยู่แก่ลิน ชีคุณอาศัยอยู่ที่นี่ บอกให้เขามาหาคุณ มิฉะนั้นจะไม่มีโอกาสอีก ลูชิงคิดว่าเป็นตำรวจ ไม่กล้าโผล่หน้ามา วันรุ่งขึ้นอาเขียวนำจดหมายที่ลาวตูเขียน มีแผนจะกลับเมืองหลวงเพื่อล้มคดี ด้วยเหตุนี้หลิวเฉิงจึงหันกลับมา พลันเห็นเหล่าทูปรากฏตัวขึ้นบนเรือ ขณะที่พระองค์เสด็จตาม ค้นพบอย่างกระทันหัน เหล่าทูและครอบครัวผู้เสียชีวิตในกองเพลิง ร้องไห้คร่ำครวญถึงความผิดของลู เชง ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไมนายน้อยถึงโหดร้ายขนาดนี้ เผาพี่น้องทั้งหมด แม้แต่เอ็นยูก็ยังไม่ให้อภัย ลูชิงโกรธและรีบไป ต่อยหน้าลาวทู ชกพลาดอย่างไม่คาดฝัน หลังจากนั้นก็อธิบายให้ชาวบ้านฟังตลอดว่า แต่ไม่มีผลลัพธ์ ในเวลานี้ในใจของลูทอนเขาจำภาพก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิตได้ ปรากฏว่าลูชิงไม่ได้หลบหนีจากสถานที่ประหารชีวิต ศีรษะของเขาตกลงสู่พื้นเมื่อเขาถูกประหารชีวิต ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ลูทันเพิ่งตื่น เป็นคนที่ประหารชีวิตคุณทิน โบ นอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้ความจริงทั้งหมดจากทิน โบ หัวของฉันถูกตัดออกโดยเขา คุณกำลังมองหาฉันเพื่ออะไร การโจมตีครั้งแรกฉันฟันวิญญาณของคุณ ครั้งที่สองฉันตัดศีรษะของคุณ ตอนนี้ฉันมาถึงระดับสุดยอดของเขาแล้ว นี่ฉันกลายเป็นผีไปแล้วเหรือ เมล็ดที่หว่าน ที่ยังหาไม่เจอ ก่อนสิ้นเหตุและผล เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า วันหลังจากการตายของมนุษย์จะกลายเป็นยมทูต หลังจากเจ็ด วัน ฉันจะสุดยอดคุณ หลังจากคุณออกไปฉันจะวางมีดที่ซ่อนอยู่ลงได้ สรุปคือหลังจากเจ็ด วัน ด้านหน้าของสกายและหินสีเงิน เมื่อท่านไปวัดย่อมมีทางนำท่านไปโดยธรรมชาติ เหลืออีกเพียงเจ็ดวันลูทอนรู้สึกขอบคุณมาก เขาแบกภรรยาไว้บนหลังทั้งวันทั้งคืน เธอยังสอนลูกสาวให้รักษาอาการป่วยของแม่ แต่ลินชีไม่ได้มุ่งเน้น ในทางกลับกันเอคิวไปที่โรงงานผลิตยาด้วย ต้องการหาเบาะแสเกี่ยวกับลิตเติ้ลไมล์ทันใดนั้นผ้าสีแดงผืนหนึ่งก็ลอยออกมาจากถังน้ำ แต่ไม่เห็นอะไรในถัง ขณะที่เธอกำลังจะจากไป คิวจมอยู่ในน้ำและกำลังจะจมน้ำ ทันใดนั้นเธอก็ตื่นขึ้นจากความฝัน พ่อของเธอบอกเอคิวว่าเธออยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง ลูชิงถูกประหารชีวิตด้วย แต่เธอยังต้องการที่จะล้มคดี และพบศพเทียวมีอยู่ในโอ่งน้ำด้วย ในเวลาเดียวกันลูชิงเห็นลูกสาวทำยาของภรรยาหกบนพื้นสนามก็โกรธทันที อย่าตีหนูนะพ่อแต่ในขณะที่เขาพบลูกสาวของเขาในเสียงของเธอ เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งไล่จับหนูบนซากศพอย่างไม่ลดละ จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้น ปรากฏว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตแล้ว ในเวลานี้ลินชียังบอกความจริงแก่เขา ไม่กี่วันก่อนพ่อกลับมาแม่ฆ่าตัวตาย
回来的前几天，他已经被杀死了。
พ่อ
爸爸，
ฉันรู้ในวันที่เธอกลับมา
在你回来的那一天，
พ่อก็ตายเช่นกัน
也已经死了。
ทำไมลิงซีถึงเห็นลูเชง เพราะเทียนทำจากผงล้างเท้า ในหนังสือโบราณเขียนไว้ว่าคนเป็นต้องสัมผัสกับสิ่งของของคนตาย ในต่างประเทศเท่านั้น จึงจะสามารถอยู่กับวิญญาณได้ ในขณะนี้จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น ปรากฏว่าเหล่าทูรู้ว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้ มาที่นี่ทันทีเพื่อปล้นที่ดินของบ้านนี้ หลังจากทำสำเร็จเขาก็อยากจะฆ่า ลิงซีแต่ลิวเฉิงทำได้เพียงเฝ้าดูด้วยความกังวล ไม่สามารถทำอันตรายแก่เขาได้ ช่วงเวลาที่ผงพันปอนห้อยอยู่ คิวปรากฏตัวทันทีเพื่อช่วยเหลือลิน ชีผู้ติดตามเธอคือทินโบผู้ประหารชีวิต ขณะที่ทั้งสี่กำลังต่อสู้กัน เหล่าทู่ถูกหน่วยรักผลักล้มลงและตกอยู่ใต้คมมีด เขาขว้างมีดในมืออย่างไม่คาดฝัน เช่นเดียวกับที่เหล่าทู่ตายด้วยน้ำมือของเขาเอง ลูชิงไปในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเช่นกัน หากต้องการพบลูชิงเป็นครั้งสุดท้าย เอคิวจุดคบเพลิง นำลินชีจากถนนของตระกูล ลูบันทึกเป็น แน่นอนว่าฉันได้พบกับลูทังที่นี่ หลังจากเด็กสองสามคนคุยกัน ความหวังเดียวของเขาคือ อากิวสามารถดูแลแทนลูกสาวได้ดี ฉันมอบความไว้วางใจให้กับลินชีกับเธอ พ่อ
爸爸。
ลูทอน